สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีเพลงเพลงหนึ่งมาฝากนะคะ ชื่อว่าเพลงมีแฟนแล้วหม้ายนะคะ วันนี้นะคะมีพี่สองคนนะคะมา cover เพลงให้นะคะ พี่คนนี้ชื่อพี่แฮกนะคะ แก่แล้วหนังเหี่ยวด้วยค่ะ ส่วนพี่คนนี้นะคะเสียงดีมากค่ะ พี่หนึ่งค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
แอบรักเธอมาตั้งนานแต่ไม่ทันบอกความในใจ กลัวว่าผิดพลั้งไปเธออาจมีใครเคียงข้างกาย ก็ไม่รู้อีทางมือดีกับคำคำนี้ที่มีมากมาย คืนเก็บไปจนวันตายฉันคงไม่ไหวคายรักเธอ แอบเพ้อในใจ เก็บไว้ไม่กล้าบอก กลัวเธอหาว่าหลอกหาว่าบอกความในใจ ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าชายคนนี้ แอบรักและคอยหวังดี ให้เธอทุกเวลา ไม่รู้ว่าใครคนนั้น คนที่ยืนเคียงข้างกันมีไหมนะ หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หันบอก ไม่รู้มีแฟนแล้วไหม ไม่รู้ว่าชายคนนี้ แอบรักและคอยหวังดี ให้เธอทุกเวลา ไม่รู้ว่าใครคนนั้น คนที่ยืนเคียงข้างกันมีไหมนะ หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หันบอก หัวอกมันเหมือนอีบา หัวใจมันไม่กล้าไม่หันบอก
ค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ